รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็พาเที่ยวด้วยนะคะ ไปเที่ยวฟรีด้วยติดตามกันได้ค่ะ กับสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมก็มีมาฝากด้วยเช่นกัน ไปรับชมกันเลย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือพันธมิตรชวนครีเอเตอร์รุ่นใหม่เปิดแคมเปญพาน้องล่องใต้ชวนคนรุ่นใหม่ร่วมสร้างสรรค์คอนเทนต์ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวภาคใต้เผยแพร่ในช่องทาง TikTok ของตนเองภายใต้หัวข้อภาคใต้ in my heart ลุ้นเที่ยวฟรีสี่เส้นทางสร้างประสบการณ์ส่งคุณค่าภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและสุราษฎร์ธานีเพื่อสร้างกระแสกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวรุ่นใหม่สนใจเที่ยวภาคใต้เพิ่มขึ้นโดยมีกำหนดจัดกิจกรรมในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
กระแสในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ทุกวันนี้ก็ทวีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งทางภาคใต้เนี่ยค่ะตอบโจทย์ความสนใจของนักท่องเที่ยวในทุกๆไลฟ์สไตล์นะคะ แคมเปญพาน้องล่องใต้นะคะ ช่วยกันสร้างสรรค์คอนเทนต์นะคะ เพื่อที่จะได้เผยแพร่ในช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ที่จะชักชวนให้นักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่อื่นๆนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวภาคใต้ค่ะ
เอ้ย ชีวิตวันวันๆพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ย ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป อื้อหือเออตะกี้น้องเขาเศร้าจริง ๆ ใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
สกสว เปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดทำงบประมาณด้านววนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขับเคลื่อนงานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนพร้อมยกระดับศักยภาพประเทศไทยสู่สากลโดยเป้าหมายสำคัญที่สุดของคณะกรรมการสกสว คือทำให้สังคมเชื่อถือระบบวิจัยนักวิจัยเชื่อมั่นระบบขับเคลื่อนการวิจัยเกิดประโยชน์จากงานวิจัยกองทุนววนใช้ทรัพยากรราว หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้านบาทต่อปี
กลไกที่สำคัญคือกลไกการมีส่วนร่วมได้ดำเนินการร่วมกับภาคผู้ใช้ประโยชน์หลักของประเทศ การดำเนินงานต่อไปนะครับ เราจะเห็นภาพว่าเกิดการเชื่อมโยงผู้ใช้จะมีส่วนร่วมในการวิจัย นอกจากจะเป็นผู้ใช้แล้วยังเป็นเป็นผู้วิจัยด้วย เกิดประโยชน์เข้ากับประเทศกับประชาชน
ในอนาคตสำหรับงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนี่คิดว่ามันจะมีความชัดเจนขึ้น แล้วสังคมยอมรับมากขึ้น การใช้ประโยชน์มากขึ้น เราเชื่อมั่นว่าหน่วยงานที่เป็นภาคีองคาพยพอื่นๆในประเทศเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมเนี่ยสามารถเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนการทำงานหน่วยงานของท่านได้
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมจับมือพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายรัฐเอกชนจัดการแข่งขัน e-Transaction Law Moot Court Competition สองพัน พันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ โดยทีมไก่ย่างสามสหายคว้าแชมป์เป็นสุดยอดว่าที่นักกฎหมายรุ่นใหม่ พร้อมเข้าสู่เส้นทางอาชีพนักกฎหมายยุคดิจิทัล รับเงินรางวัล หกหมื่น บาท โล่รางวัล เกียรติบัตร และโอกาสร่วมเรียนรู้งานกับหน่วยงานชั้นนำของประเทศ ทั้งนี้เพื่อเป็นเวทีในการสร้างโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ฝึกฝนทักษะในการแถลงการด้วยวาจาในชั้นอุทธรณ์ภายใต้บริบทของกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
เราอยากที่จะสร้างองค์ความรู้นะคะแล้วก็สร้างบุคลากรที่มีความเข้าใจในเรื่องกฎหมายฉบับนี้ ข้อกฎหมายเกี่ยวกับโลกยุคดิจิทัลเนี่ยก็จะมีมากมายจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็ใช้กฎหมายฉบับนี้เพิ่มมากขึ้น กิจกรรมที่เราจัดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการที่จะเสริมสร้างแล้วก็ค่อยๆ พัฒนาการเรื่ององค์ความรู้ในระดับนักศึกษา ในการช่วยให้ดำเนินการในเรื่องนี้มีความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆ ในแง่ข้อกฎหมายได้อย่างดีค่ะ
เตรียมพบงานใหญ่ Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยบริษัทกิจการร่วมค้า พี เอ็ม จี ไทยพัฒนาจำกัด ผนึกหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดเต็มสินค้าและบริการ Wellness ท่องเที่ยว นวัตกรรมเพื่อสุขภาพครบวงจร รวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แบรนด์ พร้อมด้วยเจรจาจับคู่ธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กิจกรรมร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัล และเสวนาให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ อัปเดตเทรนด์สุขภาพและเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ตลอดงาน คาดเม็ดเงินสะพัดในงานกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เรื่องของ Wellness and Healthcare เนี่ยหรือว่าการดูแลสุขภาพและการรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลและการแพทย์ของโลกเชิญเชิญทุกท่านนะครับ งานนี้พลาดไม่ได้นะครับ
งานนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เรายินดีที่จะเป็น one stop service ให้คำปรึกษาว่าเราจะเริ่มในส่วนของธุรกิจอย่างไร พร้อมที่จะสนับสนุนและหนุนเสริมภาคเอกชน ที่ทำให้เกิดเศรษฐกิจสุขภาพเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยกันครับ
โรงพยาบาลศิริราชร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์จัดตั้งโครงการเพื่อค้นหานวัตกรรมดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้โครงการศิริราช เอ็กซ์ เอ็ม ไอ ที Hacking Medicine ถือเป็นครั้งแรกในอาเซียนที่มีการจัดโครงการรวบรวมสุดยอดความคิดเพื่อสร้างสรรค์แนวทางการดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับ Golden Ticket เพื่อเข้าร่วม เอ็ม ไอ ที Grand Hack สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นที่เมืองบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา
การที่เราได้รับเกียรติจากทาง เอ็ม ไอ ที มาร่วมงานถือว่าเป็นความโชคดีของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและของประเทศไทย สิ่งที่สำคัญคือเราจะได้รับข้อมูลและการเรียนรู้กระบวนการต่างๆ ในการจัดทำ hackathon ของทาง เอ็ม ไอ ที ซึ่งทาง เอ็ม ไอ ที มีประสบการณ์เรื่องนี้มานานครับ และผมเชื่อว่านี่แหละครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ พวกเราคนไทยทั้งหมดได้เรียนรู้ แล้วก็จะสามารถนำองค์ความรู้นี้มาพัฒนาต่อเนื่องเชื่อมโยงต่อไปในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับคนไทยต่อไปครับ
สมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันเชิญชวนเข้าร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ สิบเก้า Let's Strike Up Some Fun ทุมวันโบว์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของชาวสาธิตปทุมวันรวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่านและยังเป็นการระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันและกิจกรรมของโรงเรียนจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
โบว์ลิ่งการกุศลก็จัดเป็นครั้งที่ สิบเก้า นะคะ เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่า คณาจารย์ ผู้บริหารปัจจุบัน แล้วก็อาจารย์อาวุโสให้ได้กลับมาเจอกัน
เราจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย ซึ่งไฮไลท์ของงานเนี่ย เราจะมีการแจกของรางวัลให้ทุกท่านจะจัดขึ้นที่ Luo Rhythm สยามพารากอนนะคะ
ขอเชิญชวนนะครับ คนที่ยังไม่สมัครก็รีบมาสมัครนะครับ แล้ววันที่สิบเอ็ดเจอนะครับผู้อำนวยการนะครับเป็นผู้ไปเปิดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ร่วมการแข่งขันด้วยนะทุกปีนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในวันที่สิบเจ็ดครับ
ดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฝากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสาระที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์และก็ความสุขจากรายการนะคะ ก็ฝากอวยพรถึงคุณแม่ทุกๆท่านด้วยค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบห้าเช่นเดิม สวัสดีค่ะ